มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้รีบ เย็นเลยมืดเลย วันนี้พี่ตู่ก็เหมือนเดิมจ้ะ เหลือมะกอสุดท้ายจ้ะ วันนี้ก็ มาตำส้มมะละกอกันอีกแล้วจ้า เอาไว้นานเดี๋ยวมันเสียมันเหลืองแล้วเห็นไหมเนี่ย กำลังหำหามและกำลังอร่อย ละเลงเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ใส่มะเขือ ใส่ถั่ว ถั่วไทยไม่มีอ่ะต้องถั่วฝรั่งวันนี้ แต่ก็อร่อยดีมันก็กรอบอยู่นะ เฮ้ยพี่เพื่อนๆจ๋าพี่ตู่ก็เอาอีกแล้วเนี่ยจะไม่สบายอีกแล้ว ติดกันไปก็ติดกันมาอยู่นี่แหละเนี่ย เหงื่อแตกอีกแล้ว พี่ตู่หาย ป๋าเป็นป๋าเป็นพี่ตู่ เขาจะจะเริ่มมาติดอีกแล้วเนี่ยอยากจะให้ อากาศดีๆสักทีนะ ใส่ปลาร้าลงไป เหมือนเดิมเพื่อนๆดูกันไม่เบื่อหรอตำส้มตำอะ ส้มตำนี่มันของอร่อยเนาะเพื่อนๆจ๋า ลืมบีบมะนาวอีก ไม่หรอกอยาก ส้มตำ ดูน้ำมะนาวเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนมั้งเดี๋ยวจะเปรี้ยวจัด วันนั้นเปรี้ยวไปหน่อย มะนาวมันสดๆใส่เปลือกไปมันจะได้หอมๆแค่ ไข้หวัด เยอะเลยเนี่ยตำ ใส่มะเขือเทศ หวานหวานอู้ ทำอะไรทานกันจ้าเพื่อนๆวันนี้ ดูคลิปพี่ตู่ด้วยนะพรุ่งนี้ เพราะไงก็เพื่อนๆก็นอนกันแล้วเมืองไทย มันหกชั่วโมงเนาะ แก่กว่ากันอ่อนกว่ากัน ตอนนี้เมืองไทยนอนแล้ว เนเธอร์แลนด์ยังเพิ่งจะเริ่มทานอาหารอยู่เลย ถึงได้ดูคลิปไม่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 ค่อยได้ไง ที่นู่น ที่นี่ตีสามที่นู่นเริ่มเริ่มทำคลิปกันแล้วเนี่ยดูเนี่ย พี่ตู่ก็ยังนอนอยู่เลย ชิมก่อน อือหือ แซ่บ ปากก็ปากก็จืดจืดนะพี่ตู่ตอนเนี้ย เพราะว่า จะเริ่มป่วยอีกแล้ว ใส่ผงนัวหน่อยนึง มันจืด ดู น้ำไม่ พี่ตู่ตำวันนี้รู้สึกว่าน้ำเยอะเลยเนี่ย นี่ เห็นไหม นี่ นี่ โชว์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  ชิมอีกทีนึง โอ้ แซ่บ ใส่ไอ้พะนั้นไปด้วยพริกแห้ง โอ้ยแซ่บแซ่บ เหมือนเดิม ส้มตำพี่ตู่อะ รสชาติเหมือนเดิมจ้ะ เปรี้ยวอีกหน่อยนะ ไม่หรอกพี่ตู่โอ้ยตายมะละกอมันเหลืองหมดแล้ว เพื่อนๆไม่เบื่อหรอกดูตำส้มมะละกอ ตำบักฮุ้ง บักฮุ้งหำหาม แซ่บๆ เพื่อนๆจะน้ำลายไหล ดูทำที่ไรอร่อยทุกที กระเด็นกระดอนออกไป อืม โอ้ย แซ่บ แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว วันนี้มะละกอมันจะอร่อยเพราะว่ามันเหลือง เหลืองเหลืองหน่อยหน่อย อืม ไหม นี่ สีสันน่ารับประทานจ้ะและเผ็ดด้วย เต็มครกเลย มาเลยนะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้ะ อุ้ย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 หิวหิวหิว ทางนี้ เดี๋ยวพี่ตู่จะตักให้ดู นี่ เสียดายไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะพี่ตู่อะ ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวเลยแต่ก็ทานกับข้าวเจ้า มานะมานะเพื่อนๆมาเลยมาเลยมาเลยมาทานมาตรงๆอย่ามาเลย มาทานด้วยกัน โอ้ สุดยอดอีกแล้วจ้ะ สีสัน ไม่ก็สู้ส้มตำ อย่าเบื่อกันนะจ๊ะ นี่ เป็นไง สีสันเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิมจะเผ็ด พริกแห้งพริกสด ครบสูตรจ้ะ ไหม น้ำส้มตำปลาร้าก็โอ้ยนี่จะหกแล้วหกแล้วหกแล้ว ยั่วยั่วจ้า สุดยอดเลย ก็เหมือนเดิม ผัก ส้มตำ วันนี้ผักไม่เยอะ แต่พี่ตู่ต้องลดกระหล่ำหน่อยจ้ะ มันไม่ค่อยย่อย ให้ทานผักแบบนี้ มันจะย่อย กับตำส้มมะละกอจ้ะ เลิศเลยวันนี้ ส้มตำอีกแล้ว แล้วพี่ตู่ก็ หมัก หมูเออกระดูกหมูอ่อน หมักไว้ สี่ชั่วโมง หมักแต่เช้าแล้ว แล้วก็เอามา ทอด แหนมจ้ะ ใส่แบบไอ้เครื่องหมักแหนมจ้ะ น่าทานไหมเอ่ย เหลือง อร่อย กระดูกนิ่มนิ่ม ทานกับส้มตำจ้ะ นี่มันเข้ากันดีจังเลยเพื่อนๆ มานะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้า กระดูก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 หมูอ่อนจ้ะ หมักผงแหนมจ้ะ คนที่ฟันไม่ดีอ่ะ ทานได้เลย สูตรพี่ตู่ อร่อย นี่คือแซ่บแซ่บ อุ้ย อะไรมันจะขนาดนี้ นั่นไออีกแล้วนะ อืม นี่แหละ อาหารเรา แต่พี่ตู่มีอะไรมาอวดนะ วันนี้ ตู่ออกไปตลาดเพื่อนๆจ๋า แล้วจะน้ำลายไหลกันจ้ะ เอามายั่ว เอามาโชว์ ว่ามันเป็นอะไรเอ่ย ไม่ได้มีแต่ส้มตำอย่างเดียว รอแป๊บเดียวนะจ๊ะ อยากดูของดี ต้องมีเวลารอก่อน ใกล้จะเสร็จแล้ว เพื่อนๆชอบทานกันทุกคนจ้ะ แล้วพี่ตู่ก็เอามายั่ว เอามาฝากจ้ะ ปิดตาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะโชว์แล้ว แต่งเต้นเปิดตาได้แล้วจ้า นี่ พี่ตู่ไป ซื้อสตรอเบอรี่มาจ้ะ ลูกใหญ่ๆ มาฝากเพื่อนๆจ้ะ เห็นไหม สวยไหมเอ่ย สวยงาม สีสันน่ารับประทานจ้ะ สตรอเบอรี่ ทานส้มตำเผ็ดๆ สตรอเบอรี่ตามไปด้วยเลย นะจ๊ะ เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนจ้ะ นี่ โอเคจ้าเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็ ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ได้ดูสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ กำลังออกแล้วนะ เพราะมันจะถึงหน้า หน้า หน้าร้อนเขาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า มาทานด้วยกัน คลิปนี้พี่ตู่ก็ขอฝากไว้ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ หิวแล้วจ้ะ หมูหิวแล้ว พี่ตู่ก็ขอไปทานส้มตำนะจ๊ะ แล้วก็กระดูกหมูอ่อน หมัก โชว์ตลอด ส้มตำพี่ตู่ที่สุดยอด จริงๆ นี่ก็อร่อย นะจ๊ะ ผัก เนี่ย ถั่วที่เคยให้ดูอยู่ ถั่วเนี้ยกรอบนะ เนี่ยผัก ชิมก่อนเนาะ ใช้มือเลยนะ เดี๋ยวพี่ตู่จะไปทานข้าวแล้ว ชิมรสชาติก่อน โอ้โห อุ้ย เผ็ด นี่ อือหือ อือหือ อร่อยจริงๆ เพื่อนน้ำลายไหลไหม มันจะแซ่บแซ่บ เพราะว่ามะกอมัน มันเหลืองเนี่ย อืม มา เชื่อ แซ่บจริงๆ อืม เต็มปาก โอ้ย อร่อย เผ็ด กระดูกหมูอ่อน อืม อ่อนอ่อน กระดูกนิ่มๆเลย อืม มันเละไปเลยเคี้ยวมันก็ดังกรุบกรุบ ทานโชว์ เดี๋ยวยุว่าให้น้ำลายไหล ถ้าพรุ่งนี้เพื่อนเพื่อนดูกันนะ อืม ทำทานกันนะจ๊ะ กระดูกหมูอ่อน ที่มันอ่อนน่ะ อืม มันเผ็ดก็ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ อืม เปรี้ยวๆหวานๆ อืม อืม สุดยอด เฮ้ย แก้เผ็ดนะ ดื่มน้ำก่อน เพื่อนๆจ๋า พี่ตู่ก็ขอตัวไปทาน ส้มตำ กับข้าวก่อนนะจ๊ะ ถึงเวลาแล้วหิว ตู่ก็เอามาโชว์ ส้มตำวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วมะละกอหมดก็คงอีกนานกว่าจะได้ตำ แซ่บๆนะจ๊ะ ส้มตำปลาร้า โอ้ยแซ่บ แล้วก็ ทอดกระดูกหมูอ่อน หมักผงแหนมจ้ะ ผัก กับส้มตำโอ้ย นะจ๊ะ ตบท้ายด้วย สตรอเบอรี่จ้ะ มาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ แดงแป๊ดเลย คลิปนี้ก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เพื่อนใหม่ได้เข้ามารับชม และคอมเมนต์ ขอขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ดีใจมากเลย พี่ตู่ก็จะทำดีให้ที่สุดแหละ อย่าถือสากันเลยบางครั้งก็ มันก็ ไม่เก่งไม่ใช่ฉลาดหรอกโง่จะตาย ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกก็ทำไปน่ะทำให้เพื่อนๆมีความสุข ให้เพื่อนๆดูกันว่าชีวิตของพี่ตู่อยู่ต่างแดนอยู่เมืองเนเธอร์แลนด์ ว่าเป็นยังไงรายวันแต่ละวัน ก็อยู่อย่างเงี้ย มันก็ ไม่เหมือนอยู่ที่เมืองไทยมันเหมือนติดคุกจ้ะ ก็ทำทานอย่างนู้นอย่างนี้ก็ได้คุยกับเพื่อนๆมีความที่สุดเลยจ้ะ คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ นอนหลับฝันดีกันทุกๆคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย